ครับผมก็ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับตอนนี้ก็ ผึ้งหลวงหายากนะครับผม วันนี้ก็ มาออกหามิ่มนะครับ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งลังแล้วครับผม นี่ครับ ลังมิ่มครับ ช่วงนี้ผึ้งหลวงหายากนะครับ หามิ่มมิ่มแทนครับ ครับ น่าจะนู่นนะครับ ประมาณสามลังนะครับผมถึงจะได้ขวดนะครับ เพราะว่ามัน ก้อนน้ำหัวเล็กนะครับผม เหมือนผึ้งหลวงครับ ดูครับก้อนหัวน้ำครับ ครับวันนี้ก็จะออกหามิ่มทั้งวันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะได้กี่ลังนะครับ ครับผมเดี๋ยว ไปดูลังต่อไปกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณลังที่สี่ที่ห้านะครับผม ครับ มาได้ถ่ายทุกลังนะครับผมเพราะว่า กิ่งรกมากครับ ค่อนข้างถ่ายยากนะครับ ครับ ลมควันนิดหน่อยครับผม แก่แล้วนะครับผมเหลือแต่หัวหน้าครับ ค่อนข้างยากนะครับผม ต้องใช้มือเดียวนะครับเพราะว่ามืออีกข้างต้องจับกล้องครับ ครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านนอกอีกหนึ่งลังนะครับผม ตอนนี้เจอจุดนี้อยู่สองลังครับ ครับเดี๋ยวขอ อนุญาตตัดกิ่งลงมาก่อนครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะได้ นิดหน่อยนะครับผมไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับมาอีกหนึ่งลังแล้วครับผม ลังนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่เลยครับลังนี้ครับ นี่ครับตอนนี้ได้ประมาณห้าลังนะครับผม นี่ครับก้อนใหญ่เลยครับนี่ครับ ตัวอ่อนนี่เดี๋ยว เอาไว้กลับไว้ที่เดิมครับผมมาเอานะครับผมเอาแต่ก้อนหัวน้ำครับ เดี๋ยวก็ หากันต่อครับผมตอนนี้ก็หาแถวนี้นะครับ ต้นหนามมะยราบนะครับผม ครับค่อนข้างรกนะครับ บางหลังอาจจะไม่ได้ทายนะครับผม เพราะว่า รกมากครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม ครับมาดูครับ ผลงานน้ำมิ่นมิ่มนะครับผม ครับ หมกไฟใหญ่นะครับใน หนึ่งสองสามสี่ สี่ ห้าหลังนะครับนี่ครับ ดูนะครับเนี่ย ขอนไม้ยังมีอยู่ห้ากิ่งนะครับห้าหลัง อยู่ด้านในอีกหนึ่งหลังครับ อาจจะบังแสงนะครับผม เพราะว่าอันนี้อยู่ในถุงนะครับ นี่หากอง ตอนนี้ก็บ่ายสาม พอดีว่าเมื่อกี้นี่ เจอตัวผึ้ง กำลังตอมดอกไม้นะครับผม ดอกต้นประดู่ครับ กำลังเจอสายการบินครับ ก็ เข้าไปหาได้ แป๊บเดียวครับพอดีว่ายาง รถมอเตอร์ไซค์ครับผม ตัวครับ ก็เลยต้องกลับมาเปลี่ยนยางก่อนนะครับผม ที่จริงก่อนน่าจะได้แล้วครับผึ้งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตามไม้ครับ เดี๋ยวมาดูกัน กรองน้ำมิ่นกันครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาดูครับการ กรองน้ำมิ่มนะครับผม นะครับใช้มีดครับ ปาดไปเลยครับ ปาดลงไปเลยครับนี่ครับ สดสดร้อนๆใหม่ๆนะครับ เพราะว่านี่ นี่ครับอันนี้เป็นเกสรนะครับผม ต้องปล่อยให้ยุดเองนะครับ ถ้าเราบีบนี่เกสรจะติดไปตัวนะครับผม แล้วก็ จะทำให้ ไปอุดที่รูผ้านะครับผม แล้วก็ จะทำให้ น้ำผึ้งน้ำมิมเนี่ยนะครับ จะบะไหลนะครับ เราต้องปล่อยให้หยุดเองครับ อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับผม ครับ ขยี้นิดหน่อยครับ มันแตกออก ในล้วงมันนะครับผม เหนียวครับ เหนียวแล้วก็หวานมากครับน้ำมิมนี่นะครับ อันนี้ รุดก่อนหมดเลยครับผมพอยัดกันนะครับอยู่ในถุงเลยนะครับ สามนะครับ นี่ก็ สี่นะครับ ก้อนบ่ค่อยใหญ่ครับ มันเหมือนผึ้งนะครับผม ผึ้งนี่ครับถ้าเจอแบบใหญ่ๆก็ หลังเดียวก็ยี่สิบขวดเลยครับ อันนี้นี่โอ้โห ห้าหลังได้ขวดครับผม ห้านะครับอันนี้ครับนี่กิ่งที่ห้าแล้วครับ ชีครับ ได้ลูกเดียวนะครับผม แข็งครับ ผมฉีกแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไปตามหาผึ้งกันต่อครับผมพอนี่ วันนี้ต้อง เปลี่ยนยางก่อนครับเพราะว่ายางรถแบนแล้วครับผม ลองกลับมาก่อนครับ ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ